คือมันแนะนำทีไรนะกูอยากจะกระโดดถีบปากแม่งทุกทีเลย แนะนำให้มันดีกว่านี้ก็ได้อย่างเช่นพี่เคซีแบบคุยเรื่องปกติบ้างแบบคุยเรื่องถูบ้าน
อ่า
คุยเรื่องอะไรมันไม่จำเป็นต้องแบบขมคอตลอดป่ะ
อ่า
อย่างวันนี้กูจะคุยเรื่องหมอจริงจังมาก
ว้าว
นี่
คือ คุณรู้เปล่าว่าแพทย์บ้านเราแม่ง น่าชื่นชมมากอะ หมอเก่งกันชิบหาย
อืม
คนหนึ่งแม่งเข้าโรงพยาบาลเนี่ยหมอวิเคราะห์แม่ง 4-5 โรค คนเดียว
อืม
เพื่อนผู้หญิงผมเข้าโรงพยาบาลตอนปีใหม่พอดีเว้ย เขาปวดท้องมากกลับมาจากเชียงรายปุ๊บก็เข้าโรงพยาบาลเอาเป็นว่า กูเผากูไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลแล้วกันนะเดี๋ยวกูโดนฟ้อง เขาไปถึงเนี่ยหมอเห็นปุ๊บ โอ้คุณเนี่ยเป็นไส้ติ่งอักเสบคุณนอนเลยเดี๋ยวฉีดขึ้นน้ำเกลือแล้วเดี๋ยวผ่าตัดพรุ่งนี้ ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าปล่อยให้ผู้หญิงเขานอนไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรก็ปล่อยให้อยู่คือประกันสังคมเขาอยู่ที่นั่น
อืม
ก็ไม่รู้หาอะไรสักอย่างคือถามเขาว่าโทรถามเรื่องหมอมันตรวจอะไรป่ะบอกเปล่าเขาก็ให้มาขึ้นน้ำเกลือเนี่ยหิวข้าวหิวน้ำมากเลยแต่เขาบอกว่าเราเป็นไส้ติ่งอักเสบเรากินอะไรไม่ได้ ก็ต้องอดทนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผ่าตัด เขาบอกโอเคแล้วผ่าตัดกี่โมงไม่รู้เดี๋ยวหมอบอกอีกที
อืม
ตอนเที่ยงเขาทักมาเธอเราบอกผ่าตัดเสร็จแล้วเหรอทำไมน้ำเสียงดูแบบสดใสจังวะมันบอกว่า ไม่ได้ผ่าสรุปหมอเขาบอกว่าเราไม่ได้เป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วล่ะ เราบอกอ้าว แล้วหมอบอกเป็นอะไร คือประจำเดือนเรามาแล้วหมอคิดว่าเราไปต่างจังหวัดไปนอนแคมป์ประจำเดือน ติดเชื้อ เราบอกโอ้ น่ากลัวนะเนี่ยแล้วต้องทำไงต่อก็อยู่รักษาไป ช่วงนี้กี่วันยังไม่รู้เราก็โอเคตกลงหมอวินิจฉัยว่าเป็น ประจำเดือนอักเสบโชคดีแม่งไม่ได้ผ่าตัดไส้ติ่งเมื่อคืน จันไรชิบหาย คือเขาก็อยู่ไว้เขาก็ปวดท้องก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าพยาบาลก็เข้ามาให้โจ๊กให้ยาให้อะไรอย่างเงี้ย ผ่านไปอีกวันครึ่งหมอเข้ามาอีกที หมอว่าคุณไม่ได้เป็นประจำเดือนติดเชื้อแล้วล่ะ
อ้าว
หมอคิดว่าเนี่ยมดลูกคุณนะอักเสบ คุณไปมีอะไรกับผู้ชายรุนแรงไหมช่วงนี้มีแฟนทำอะไรกันบ่อยหรือเปล่าผู้หญิงบอกหนูโสดค่ะ
อืม
แต่นั่นแหละหมอคิดว่าคุณเนี่ย มดลูกอักเสบ ผมก็ถามว่าแล้วหมอเขาวินิจฉัยยังไงวะ MRI สแกนบ้าบออะไรเปล่าหมอเขาก็จับเนี่ยแหละบอกเจ๊แม่หมอแม่งเก่งมากอ่ะ
หมอ
กูยังคิดอยู่เลยว่าวันแรกเนี่ยแม่งไม่ได้ผ่าไส้ติ่งไปโคตรโชคดีเลยไม่งั้นจะแนะนำมันว่าให้ฟ้องโรงพยาบาลแม่งเลยถ้าเป็นอเมริกาที่ฟ้องหัวโตเลยอะใช่ป่ะ
อืม ครับ
จริงๆถ้าเอ่ยชื่อโรงพยาบาลมานะทุกคนแม่งจะอ๋อโรงพยาบาลเฮียนี่เองแม่งออกข่าวบ่อยมากคือคนไข้ขึ้นรถ แท็กซี่บาดเจ็บสาหัสโรงพยาบาลแม่งไม่รับอะไล่แท็กซี่ไปโรงพยาบาลอื่นไม่รู้ว่าเคยอ่านข่าวกันไหม เราก็บอกว่าแล้วเธอเอาประกันสังคมที่นี่ทำไมวะ พอดีมีเพื่อนเป็นหมอก็โทรไปหาเพื่อนเป็นหมอเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกโรงพยาบาลนี้มันไม่ดีอยู่แล้วใช่ป่ะเขาบอกว่าอ๋อมันใกล้บ้านเราก็โอเคก็รักษาไปก่อนแล้วกันก็นอนต่อไป ระหว่างนั้นหมอเขาก็ให้ยารักษาใช่ป่ะวันแรกให้ยาขึ้นน้ำเกลือรักษาไส้ติ่งอักเสบ วันที่สองกินยาฆ่าเชื้อรักษาประจำเดือนติดเชื้อ วันที่สามกินยารักษามดลูกอักเสบ กูก็อ่ะโอเคกูบอกโอเคสรุปหมอเขาสรุปแล้วใช่ป่ะมดลูกอักเสบหมอเขาจับหรือว่ายังไงเขาบอกก็ตรวจแบบปกตินะเขาก็เหมือนกับมองมองดูดูเขาบอกเฮียหมอแม่งเก่งว่ะ หมอแม่งเก่งชิบหายคือ อ้าว มือถือใหม่กู แหม่เย็ด ไม่เป็นไรพังก็ซื้อให้กูแล้วกันนะจริง ก็ เราก็โอเคเว้ยเราก็วันต่อมาเราก็โทรถามไถ่อาการอีก เฮ้ยเธอ ตกลงเราไม่ได้เป็นมดลูกอักเสบแล้วอะ หมอเขาบอกว่าเราเป็นถุงอะไรสักอย่างใน มดลูก แล้วมันเป็นโรคอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้เป็นถุงอะไรสักอย่างกูบอกอ้าวเป็นโรคที่สี่แล้วเว้ยแล้วคราวนี้หมอเขาทำยังไงเขาส่องกล้องเข้าไปเขาสอดรูเขาทำอะไรเปล่าเขาก็เดินเข้ามาบอกเราอะหมอว่าคุณน่าจะเป็นอย่างนี้นะ พวกหมอมันจบที่ไหนมาวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูอยากรู้มากเลยแล้วเราก็ถามว่าแล้วเขาให้อาหารอะไรเธอเขาบอกก็ให้โจ๊กกับปลากูบอกมึงเอาปลาไปตีหัวหมอทีนี้เหี้ยเอาให้แม่งแดกปลาเยอะๆหน่อยเขาบอกแล้วหมอคนเดียวเหรอเปล่าหมอสี่คนคือมาจากแผนกนี้แผนกนี้แผนกนี้บ้างกูบอกเฮ้ยแม่งตั้งแต่ คือ อักเสบแล้วอ่ะคือ ไอ้นี่อักเสบอ่ะไส้ติ่งอักเสบมันก็เรื่องใหญ่แล้วนะคือมึงวินิจฉัยได้ยังไงวะแบบมึงมั่วมากอ่ะถ้ามึงอยู่อเมริกามึงโดนฟ้องหัวโตแล้วแบบเราบอกขอคุยกับหมอหน่อยได้ป่ะมันบอกว่าอ๋อพี่ชายเราด่าไปเรียบร้อยแล้วพี่ชายเราไปบอกหมอว่าเราผมมั่นใจวันแรกไม่น้องผมไม่น่าเป็นไส้ติ่งอักเสบอาการไม่ใช่หมอไม่บอกว่ามึงไปรักษาเองไหม เราก็บอกว่าแล้วมึงถามสวนหมอคือไปยังว่าตกลงไม่ใช่ไส้ติ่งอักเสบใช่ไหมไอ้เหี้ย มึงบอกไม่เอาอ่ะเดี๋ยวหมอวางยา เราก็อ่ะโอเค วันที่สี่ สุดท้ายมาเขาบอกว่ามั่นใจละ ลำไส้อักเสบ ลำไส้อักเสบ กูบอกว่ามึงอยู่มา4 วันแม่งหมอไม่รู้ได้ไงว่าลำไส้อักเสบมันแล้วมันตรวจใช้อะไรตรวจก็นั่นแหละเขาก็มาดูอาการ บอกคือมึงไม่มีเครื่อง MRI สแกนมึงไม่มีอะไรคือประกันสังคมมึงจะไม่ทำหาอะไรให้เลยเหรอผู้หญิงก็บอกว่าไม่รู้ดิแต่หมอเขาพูดมาอย่างเงี้ยแล้วเราบอกเรามึงเชื่อหมอบอก ไม่เชื่อบอกไปหา second opinion โรงพยาบาลอื่นไหมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรรู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้วคือแม่งแดกยาหลายชนิดมากอะจนรักษาตัวไปเฉยเลย พรุ่งนี้หมอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วหมอเขามั่นใจเราบอกว่าอ๋อเราเป็นลำไส้อักเสบแล้วหมอให้ออกโรงพยาบาลเลยเหรอหมอบอกไปกินยาที่บ้านได้บอกว่าอ่ะโอเค เขากลับบ้านมาเว้ย ก็กินยาอยู่เกือบอาทิตย์หนึ่งกินกินก็อาการดีขึ้นเราก็คุยเป็นไรป่ะไม่เป็นแล้วเนาะ วันนี้ครับ เมื่อเช้านี้เลย คือเราโทรไปฮัลโหลอยู่บางแสนป่ะเมื่อคืนไปบางแสนบอกเปล่าไปถึงตี 1แล้วตีรถกลับมากรุงเทพทำไม ปวดท้อง ปวดท้องคือกลับบ้านไปกินยา1 อาทิตย์อะรักษาลำไส้อักเสบ ไปถึงเราบอกว่าแล้วเจอหมอยังเขาบอกยังมานอนอยู่เนี่ยรออยู่บอกว่า ถามหมออีกทีนะหมอแน่ใจใช่ป่ะว่าลำไส้อักเสบบอกเราไม่กล้าถามอะบอกเดี๋ยวกูไปถามให้ไหมกูจะแวะไปตลาดซื้อปลาแม่งสัก50 กิโลไปทุบหัวหมอเฮียทั้งโรงพยาบาลเลยแบบคือแจกปลาให้แดกช่วยแดกกันนิดนึงได้ป่ะคืออาชีพมึงสำคัญมากนะเว้ยคือแบบว่ามึงเป็นหมออะมึงจะผิดพลาดได้ไงคือมึงไม่เหมือนหมอดูหมอเดาเลยอะมานั่งจับจับจับแล้วบอกว่าคือ แบบเราก็บอกว่าคือหมอแม่งแบบเป็นเฮียอะไรมากป่ะ เขาบอกว่าเขาก็รอวันนี้ก็รออยู่วันหนึ่งเมื่อเช้าหมอคนเดิมกลับมาก็มาถามว่าแล้วสรุปคุณเป็น ลำไส้อักเสบใช่ป่ะ
หมอจ้ะ
หมอถือไฟอยู่หมอถามว่าแล้วคุณเป็นลำไส้อักเสบใช่ป่ะ เราบอกแล้วเธอตอบไปว่าอะไร ไม่รู้ค่ะหมอหมอว่าไงเราบอกว่ามึงต้องตอบว่าไอ้คุยมึงบ้าเปล่า กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยมึงแม่งแบบยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นโรคเหี้ยอะไรวินิจฉัยมาเป็นอาทิตย์ส่งกูกลับบ้านเอายาให้กูแดกแบบ เป็นเรื่องใหญ่นะเว้ยแบบคืออาจจะตายได้อะไรได้เธอ ไม่ฟ้องโรงพยาบาลไม่อะไรเหรอ เราจะไปฟ้องยังไงอ่ะเรายังไม่รู้เลยเราเป็นโรคเหี้ยอะไร เนี่ยคือกูนั่งรถมาเนี่ยคุยโทรศัพท์อ่ะคือหมอยังไม่มายังไม่รู้ก็ยังเดาว่าเป็นลำไส้อักเสบอยู่ กูบอกว่าพรุ่งนี้มึงระวังไว้แล้วกัน เดี๋ยวหมอมาอีกทีหมอบอกว่าคุณท้อง มันบอกว่าฉันเป็นเมนนะวันนั้นอ่ะหมอเขาจะไม่คิดว่าเราท้องหรอกกูบอกว่ามึงคิดว่าหมอแม่งยังรู้อีกเหรอ หมอแม่งอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคนเป็นเมนแม่งท้องไม่ได้ อันนี้ก็หัวเราะคือขำไปหัวเราะปวดท้องเธอจะทำไม่รู้หัวเราะดิบอกว่าเดี๋ยววันนี้กูไม่มีอะไรจะเล่ากูจะเอาเรื่องจันไรโรงพยาบาลของมึงมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันคือมันเป็นตลกอะแต่แม่งตลก dark อะขำไม่ออกแต่กูขำนะแบบพี่กูว่าเฮียหมอแม่งโง่ชิบหายคือไปโรงพยาบาลมาเยอะมากคือจริงๆแล้วอะบ้านเราอะแพทย์เก่งนะแต่บางทีอะแม่งเจอเคส ขอเล่าเปลี่ยนเรื่องนิดนึงน้องชายไว้เป็นหนองที่ปากตรงนี้แผลตอนเด็กๆหลายปีแล้ว เข้าโรงพยาบาลนู่นโรงพยาบาลนี้ผ่าตัดที่เมืองไทย3โรงพยาบาลผ่าเสร็จก็ไม่หายหมอก็บอกว่ามันมีอะไรข้างในสักอย่างมันไม่หาย จังหวะเว้ยไปเที่ยวอินเดีย ไปถึงเนี่ยญาติที่อินเดียเขาบอกว่าลองไปหาหมออินเดียดูดิหมอแม่งเก่งนะเว้ย ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะคือผ่าตัดมา3 รอบไม่หายสักที หมออินเดียก็แบบเขาก็มองมองไปคลินิกเล็กๆเน่าๆเลยเขาบอกหมอนี่เก่งมากเขาบอกคือไม่มีอุปกรณ์ที่อะไรเลยจะทำอะไรได้วะน้องก็นั่งนั่งซึมๆเจ็บปากเจ็บปากหมอก็บอกหมอเขามอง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 เสร็จแล้วหมอแม่งล็อกคอน้องล็อกคอเสร็จแล้วเอากระดาษทิชชู่อีกอันนึงอะแล้วก็แบบเอามือเนี่ยไปกระชากหนองออกแล้วก็ดึงปุ๊บออกมาเลยเจ็บแม่ สยองมาก50 รูปี25 บาทไทย น้องกูผ่าตัดไป300,000ไม่หาย
อืม
25 บาทไทยแม่งดึงทีเดียวอะน้องกลับมากรุงเทพแผลแห้งเลยอะ กูบอกว่ามึงช่วยไปโรงพยาบาลดังๆที่ไปบอกดูหน่อยดิคือหมออินเดียแม่งไม่ค่อยมีอุปกรณ์กันไงแบบประเทศจนเนี่ยบางเขาก็ใช้แบบเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านคือดึงหนองเอาเลยกระชากหนองออกจากปาก
What? อืม
หายอะผ่าตัด3 รอบไม่หาย จริงๆคือแม่งทำให้บางทีกูมีความรู้สึกว่าถ้ากูไม่สบายกูไปโรงพยาบาลดีป่าวะ หรือกูนอนอยู่บ้านใช่ไหมแบบไปเที่ยวอาบอบนวดให้เขามานวดให้ตัวเองสบายใจหรืออะไรดีกว่าไหมคือหมอแม่งไม่น่าเชื่อถืออะ
อืม อืม
แล้วแบบว่าสมมติกูไปแล้วแบบหมอครับผมปวดท้องอ๋อคุณเป็นไส้เลื่อนแล้วแม่งผ่าตัดไข่กูแล้วสรุปกูไม่ได้เป็นไส้เลื่อนทำไงวะ คือไข่หายไปข้างนึงเลยอ่ะมันไม่น่าเชื่อถืออ่ะถูกป่ะ ก็อ่ะย้อนกลับมาหาผู้หญิงคนนี้ คือหมอก็ช่างหมอแม่งพูดอะไรก็ช่างกูก็ยังพอรับได้เพราะอย่างน้อยเขาก็มาวินิจฉัยโรคที่ทำให้กูเนี่ยไม่เชื่อถือโรงพยาบาลเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะพยาบาลแม่งเดินมาเว้ยแล้วเขาก็ตรวจความดัน ตรวจเสร็จเนี่ยรู้ป่ะพยาบาลถามว่าอะไร หันไปถามเพื่อนเราว่า ความดันปกตินี่มันเท่าไหร่นะคะ พ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย แค่นี้แหละครับแม่งกูช็อกมากพรุ่งนี้รอลุ้นอยู่ก็เดาว่า ถ้าเกิดมันบอกว่าเขาท้องเนี่ยกูก็จะไม่แปลกใจเลยเหี้ย
อืม
นะก็เอาเป็นเรื่อง dark ตลกวันนี้กูไม่ได้ส่อไปถึงเรื่อง เย็ดเลยนะโอเคว่าแต่ขอใช้สักคำหนึ่ง
โอเค
มึงคราวหน้ามึงแนะนำกูดีๆหน่อยนะ
โอเค
โอเคครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับวันหลังก็ไปหาหมอก็ระวังนะครับอย่าไปเลยก็ดีอะไรอย่างเงี้ยรักษาตัวเองเป็นโควิดก็อยู่บ้าน กินยา แล้วก็ตายที่บ้านเนี่ยแหละดีกว่าไปตายโรงพยาบาล ครับผมสวัสดีครับ